สวัสดีค่ะ วันนี้น้องก้าจะมารีวิวการกินยา
เม็ด
เม็ดนะคะ ซึ่งเป็นยาฆ่า อะไรคะ
เชื้อ
ยาฆ่าเชื้อแบบเม็ดนะคะ ซึ่งน้องก้าเนี่ยตอนนี้อายุกี่ขวบ
ห้า
5 ขวบจะมาฝึกการกินยาเม็ดฆ่าเชื้อแม่แกะให้ ต้องกินยาฆ่าเชื้อเพราะว่าไปโดนอะไรมา
มาแล้ว
โดนแมลงต่อย แล้วก็เป็นหนองโดนเจาะหนองใช่ไหม
ใช่
ใช่เนี่ยยาเม็ดนะ เก่งมากอ่ะ
เริ่มเห็นละ
กินยาเม็ดแล้วมันจะไม่ขมแล้วมันก็แบบแจ๋วอ่ะ
มา
อะค่ะ พร้อม คือเอาเข้าปากแล้วอย่าไปแกะนะคะ
มา
ไม่ต้องแกะค่ะ กินไปทั้งอันนี้เลย กินแล้วก็กินน้ำเลยค่ะ อ่ะค่ะ เพื่อนๆชมอยู่ เพื่อนๆรอรับชมนะคะ อ่ะค่ะ พร้อมนะคะเราก็จะรีวิวกินยาเม็ดให้เพื่อนๆดูนะคะ
กินอะไรก่อนนะ
กินยาก่อนค่ะ เอาเข้าปุ๊บแล้วก็กินน้ำกระดกตามกลืนลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเคี้ยวครับ
เอาเด้อ
เพื่อนๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจ เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้น้องก้าด้วยนะคะ ก้าสู้สู้ ก้าสู้สู้กลืนเลยค่ะกลืนเลยค่ะกลืนลงไปเลยค่ะ
อร่อย
โอ้ เก่งมากทำไมน้ำกระจายอะคะ โอ้ยแจ๋วมากกินน้ำอีกค่ะ กินน้ำอีกหน่อย กินน้ำตามกลืนลงไปเยอะๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ การกินยาเม็ด <laughs> น้ำกระเด็นอะไรขนาดนี้คะคุณ
น้ำ
การกินยาเม็ดไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมคะ บอกเพื่อนๆ
ใช่
ง่ายกว่ายาน้ำใช่ไหมคะ อ๋อ ถ้าว่ายาน้ำมัน
อ้าวเจ็บคอ
ยาน้ำมันจะขมใช่ไหมคะ
ใช่
อาหารทิชชู่ค่ะ เช็ดหน้าเช็ดปากค่ะ เป็นไงความรู้สึกบอกเพื่อนๆเลยค่ะ
แม่ความรู้สึกก็รู้สึกเจ็บคอ
อ่ะกินน้ำค่ะกินน้ำไป
กับเจ็บนิ้ว
อ๋อเจ็บนิ้วใช่ ต้องกินยาฆ่าเชื้อค่ะ เพราะว่าโดนแมลงต่อย
เพราะตอนนั้นแม่ ไม่กินตีแม่
ใช่ อ่ะ
แต่มันเกือบหยุดละ
ไม่เป็นไร อ่ะกินน้ำเยอะๆค่ะ
จับนี้หนูเนี่ย
ค่ะ กินน้ำค่ะ กินน้ำ
แต่ว่าเจ็บ
เช็ดปากค่ะ เช็ดปาก เอ้ยอย่าเอามือเช็ดสิคะ ใช้กระดาษทิชชู่ค่ะ ทำไมคะ แก้วมันใหญ่ไปเหรอคะ บ๊ายบาย น้องก้ากินยาเม็ดได้แล้วนะคะ5 ขวบค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ5 ขวบ นี่